เราจะถอนค่านายหน้าได้ไหม ถ้าในช่องเราเนี่ยมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้ว แล้วเราก็ไปเกี่ยวเอาสินค้าจากร้านพันธมิตรเอามาไว้ในตะกร้าของเรา แต่เผอิญว่าบัญชีของเราเนี่ยไปผูกอยู่กับ Seller Center พี่เปิ้ลเขียวเลี้ยวมาตอบคำถามนี้ค่ะ ช่องพี่เปิ้ลเขียวสอนปั้นช่องแล้วก็สอนติดตะกร้า TikTok Shop อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนที่เข้ามาอยู่ใหม่ใน TikTok ไม่รู้ว่าการขายของใน TikTok เนี่ยมี สอง แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือการที่เราไปเปิดร้านค้าเป็นของตัวเอง ที่เรียกว่า TikTok Shop มีสินค้าเอง แพ็คเอง ส่งเอง ส่วนแบบที่ สอง ก็คือเราไปเปิดตะกร้ารับค่านายหน้าที่เรียกว่า TikTok Shop Creator แบบนี้ก็คือเราไม่ต้องแพ็คของเอง ไม่ต้องส่งของเอง แล้วก็ไม่ต้องมีสต็อกอยู่กับเรา พี่เปิ้ลเข้าใจว่าเพื่อนที่ถามมาเนี่ยน่าจะเป็นแบบที่ สอง ทีนี้เราต้องไปดูว่าบัญชีที่เชื่อมโยงกับ Seller Center เนี่ยเป็นการเชื่อมโยงแบบไหน การเชื่อมโยงกับ Seller Center เนี่ยมี สอง แบบ ถ้าเพื่อนคนนี้ไปเชื่อมโยงกับ Seller Center เป็นแบบบัญชีทางการหรือ Official Account เวลาที่เราไปเอาสินค้าจากร้านพันธมิตรเนี่ยเอามาไว้ในตะกร้านายหน้าของเรา สินค้าจากร้านพันธมิตรจะไม่โชว์อยู่ในตะกร้า แต่จะโชว์เฉพาะสินค้าที่อยู่ในร้านตัวเอง ถ้าเราไม่มีสินค้าในร้านตัวเองด้วย ก็จะไม่มีสินค้าอะไรโชว์อยู่ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์เราเลย ส่วนเรื่องที่ว่าเราจะถอนค่านายหน้าได้หรือไม่ได้ ไปดูตะกร้าที่อยู่หน้าโปรไฟล์เลยว่ามีรูปตะกร้าหน้าโปรไฟล์ขึ้นหรือเปล่า และลุ้นว่าเราไปกดตรงคำว่า TikTok Shop เพื่อที่จะเข้าไปดูตะกร้าหลังบ้านได้หรือเปล่า ถ้ากดเข้าไปดูได้ มียอดค่านายหน้าขึ้น แล้วปุ่มคำว่าถอนเนี่ยเป็นปุ่มสีเข้มๆ กดถอนได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างค่ะ พี่เปิ้ลเขียวแนะนำช่องการเรียนรู้เพิ่มเติมให้ค่ะ